สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาทิตย์สตูดิโอนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวรหัส 1 ปีนะครับเลเวล 91 กิลบิ๊กโฮมพลัง 5,144,640 นะครับผม ก็ชื่อใหม่คือโนบิตะนะครับผม โอเคนะครับดูที่ตัวละครกันบ้างดีกว่าตัวละครอันดับหนึ่งตอนนี้ของผมนั่นก็คือโจเซ่นะครับ
身体機能の向上だけでなく、精神のタガが外れていくのを感じる。
4 ดาวเหลือง 3 ดาวม่วงนะครับ ของก็จะประมาณนี้เลยนะครับ option การ์ด buff ปีศาจพลังมังกรก็แบบนี้นะครับผม
あなたの意見が聞きたいな。
ต่อไปนะครับคือซูเปอร์ดัชชายนะครับพลัง 879,741 นะครับ ไอเทมเฉพาะอุปกรณ์ของก็ประมาณนี้การ์ด buff ก็ตามนี้เลยนะครับ
何それ、くだらないな。
สุดต่อไปนะครับคือจักรพรรดิเต่งนะครับพลังก็ 8,440,000 กว่าๆนะครับผม
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
ของก็ประมาณนี้เลย ต่อไปคือฟูฟุกิครับพลัง 8,330,047 นะครับผม ของก็แบบนี้เลย
あなた不快だから
ต่อไปนะครับผมคือราชาทะเลลึก
死んで構わないわよ。
นี่ของก็ประมาณนี้ การ์ดบัฟยังหาดูไม่ได้
地上人ども、覚悟しろだば。
ต่อไปเป็น ราชาใต้ดินพลัง 802,000 ของประมาณนี้เลยครับ นี่ ของประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับผมเราจะไปดูที่ไซตามะกันนะครับผมเราจะไปดูกันที่
趣味でヒーローをやっているものだ。
story นะครับผม story ที่ผม unlock ได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็นะ ก็ปลดล็อกได้เยอะอะ เอาเป็นว่าคลิปนี้จะฉลอง ID 5 ล้านด้วยละกันกับ ID ครบรอบ 1 ปี โอเคนะครับผมต่อไปนะครับไปดูที่ทักษะกันนะครับทักษะตอนนี้ผมอยู่ขั้นสูงสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ขั้นสูงสุดเนาะ เราก็สามารถอัพไปได้เรื่อยๆต่อไปนะครับผมเราไปดูกันที่ House นะครับผม House นะครับผมมาดูกันที่ตู้ figure กันก่อนเนาะตอนนี้ผมอยู่ชั้นที่ 3เนาะ แต่ละชั้นก็จะประมาณนี้เลย11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ครับ ถ้ามีให้อัพเดี๋ยวผมจะอัพแป๊บหนึ่งนะครับนี่อัพประมาณไงเลยให้ขึ้น4ดาวเลยหรือ นี่พลังเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม ส่วนตรงนี้ของไม่พอ เดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ละกันเนาะ ของยังไม่พอนะครับ โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับผมเราจะไปดูกันที่ห้องวิจัย ผมจะมีคอประมาณนี้เลย นี่ ลองอัพก่อน นี่พลังไอดอล ต่อไปนะครับผมอยู่ที่ฝึกฝนนะครับ ขั้นสูงสุดที่ผมอัพได้นั่นตอนนี้นั่นก็คือโรงยิมชำนาญนะครับผม โอเค เราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า ความสำเร็จก็ประมาณนี้เลยนะครับ ได้6 stack นะครับผม
ต่อไปนะครับผมเราจะมาดูที่อันดับกันนะครับผม ตอนนี้นะครับอันดับผมอยู่ที่ 401 อันดับ1ตอนนี้คือคุณไทยหับแม็กนะครับ กิวอันดับ1ตอนนี้ก็คือกิวบิ๊กโฮมต่อไปคือที่กิวนะครับผม ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับเลเวล 12 อันดับก็1เหมือนเดิมนะครับหัวหน้าทีมคือคุณมิกนะครับผม ส่วนคนที่พลังน้อยที่สุดในกิลด์นี้ก็คือผมเองครับผม รองลงมาเนาะ ก็คือคุณ MPZZ เนาะ ตามนี้เลย ก็คือมันจะไล่ตาม เลเวลนะครับผมตอนนี้อยู่เลเวล 91ต่อไปนะครับผมเราก็จะไปดูกันที่ไหนดี สำรวจแล้วกันเนาะ สำรวจของผมก็ประมาณนี้นะครับถึงด่านที่ 19 เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม